ทำกับข้าวกัน เป็นลูกสาวชาวนา แต่ว่าซื้อข้าวกิน ยังไม่ได้หั่นผักเลย ว้าว ไปทำกับข้าวกันค่ะ แล้วก็หุงข้าวด้วยเนาะทำไมเมื่อกี้ขนมวุ้นไม่หุงข้าวไปนะ เพราะว่าใช้เวลาหุงข้าวประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็จะหุงข้าวไปด้วย แล้วก็ทำกับข้าวเสร็จน่าจะใกล้ น่าจะพอดีเนาะ น่าจะพอดี ทำกับข้าวกัน เราก็จะมาเริ่มจากการหุงข้าวก่อนนะคะ ทุกคนนี่หม้อไฟฟ้าของขนมวุ้นนะคะ ก็ทำได้เกือบทุกอย่างนะคะ <laughs> แต่ว่าทอดไม่ได้ก็จะมีอีกหม้อหนึ่งสำหรับผักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ มีระบบตั้งเวลาไว้ด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้า TikTok ผ่านขนมจะเปิดตะกร้า <laughs> และนี่ก็คือข้าวที่เราได้มาเมื่อวานนะคะ เป็นลูกสาวชาวนา แต่ว่าซื้อข้าวกิน <laughs> เพราะว่าขนมวุ้นยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ พอไม่ได้กลับบ้านก็เลยยังไม่สามารถเอาข้าวจากที่บ้านมากินได้นะคะ ก็คือน่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะคะ ทุกคน เดือนที่แล้วนี้กินข้าวขาวนะคะ ทุกคนข้าวพันธุ์หนักเนาะ ก็คือแบบด้วยความที่เรากินข้าวหอมมะลิมาใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันแข็งเนาะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยกินนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงที่ไปฝึกงานขนมวุ้นฝึกงานก็กินข้าวพันธุ์หนักข้าวขาวเหมือนกันเนาะ แล้วขนมวุ้นก็ไม่ใช่คนซีเรียสอะไรด้วย ถึงจะแข็งหน่อยแต่ก็กินได้นะคะ แม่ก็บอกว่าก็ใส่น้ำเยอะๆจะได้นิ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้เราจะกินเป็นข้าวหอมมะลินะคะ ทุกคน แต่ราคาก็ถือว่าไม่ย่อมเยานะคะ เพราะว่า ห่อนี้ที่เห็นอยู่นะคะ ประมาณกิโลนึงเนาะ ก็ประมาณ 50-60 บาทนะคะ ทุกคน ขนมก็จะหุงถ้วยนึง ถ้วยน้อยถ้วยนึงนะคะ นี่ถ้วยนึง หุงข้าวไว้ก่อน แล้วค่อยไปทำอย่างอื่นต่อ ว้าว นี่ ข้าวถ้วยหนึ่งสำหรับขนมวุ้นนะคะ ทุกคน แต่ที่จริงทุกวันถ้าไปทำงานขนมวุ้นจะหุง2ถ้วยนะคะ ก็คือกินตอนเช้าแล้วก็ห่อไปทำงานนะคะทุกคน จึ๊บ โอเค ไปหุงข้าวก่อนนะคะ จะมาเสียบปลั๊กกันก่อนนะคะ ยังไม่ได้หั่นผักเลย หลังจากที่เมื่อกี้ขนมวุ้นไปเตรียมวัสดุ <laughs> วัตถุดิบอยู่แป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำกับข้าวกันแล้วนะคะทุกคน เราจะมา เปิดก่อน ชึบเอาไฟอ่อนเนาะ ก็น้ำมันโอ้ยเปิดก็ได้ กระทะร้อนแล้ว เพิ่งกระดินกระดอนนะ อันนี้จะเป็นการผัดครั้งแรกนะคะทุกคน เพราะว่าที่ผ่านมาขนมวุ้นจะทำเป็นแบบ ต้มหรือไม่ก็ ยำ เราก็ใส่ของเรา ว้าว ไม่ได้กินเมนูผัดที่ตัวเองทำเองมานานมากนะคะทุกคน2 เดือนได้ ว้าว มันเป็นหม้อแบบที่ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ เติมน้ำหน่อย น้ำก็ไปแบกมานะคะ ว้าว ทุกคน ว้าว เสียดายไม่มีต้นหอมนะคะทุกคน ขนมวุ้นไม่ได้ซื้อต้นหอมมาเนอะ น่าทานมากๆ เลย นี่เมนูข้าวของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ เป็นข้าวแล้วก็ผัดแตงใส่ไข่เนาะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็จะไปทานข้าว ทานข้าวเสร็จก็จะไป ล้างห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็ถูพื้นนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับขนมวุ้นด้วยนะคะ ทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทานข้าวนะคะ